นี่เป็นคำบอกเล่าของคุณชัยพฤกษ์ภูมิเมืองกรรมการผู้จัดการโรงแรมทาราอังกอร์เสียมเรียบกัมพูชานะคะนักธุรกิจที่ไปนำร่องนะคะสำหรับนักธุรกิจไทยที่หลายๆคนอาจจะดูเป็นแบบอย่างแล้วก็คิดจะไปลงทุนในช่วงการเตรียมพร้อมก่อนจะเปิด AEC นะคะ คุณชัยพฤกษ์ย้ำอีกครั้งว่าเป็นโอกาสทองแล้วก็โอกาสของนักธุรกิจไทยตอนนี้จากนี้ไปอีก10 ปีนะคะในการเข้าไปลงทุนโดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวของกัมพูชานะคะที่สามารถที่จะเข้าไปเรียกว่าจับจองพื้นที่ก่อนที่จะมีการเปิดพรมแดนอย่างเต็มรูปแบบนะคะ วันนี้มีรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะคะรายงานว่าพระศพของสมเด็จพระนโรดมศรีหนุนะคะอดีตกษัตริย์กัมพูชาได้รับการอัญเชิญจากโรงพยาบาลในกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนถึงยังกรุงพนมเปญกัมพูชาตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้นะคะ ก่อนจะอัญเชิญพระศพไปประดิษฐานยังพระราชวังเขมรินทร์ โดยตลอดสองข้างทางเองมีประชาชนชาวกัมพูชา ยืนเรียงรายพร้อมพนมมือไหว้เมื่อขบวนพระศพเคลื่อนผ่านเพื่อถวายความเคารพค่ะ โดยนายเขียวกันนฤทธิ์โฆษกรัฐบาลกัมพูชาได้เปิดเผยว่ามีคนจำนวนมากมากกว่าเรือนแสนนะคะที่มารอถวายความเคารพพระศพของพระองค์ซึ่งจะประดิษฐานอย่างพระราชวังเขมรินทร์เป็นระยะเวลา3 เดือนระหว่างการเตรียมการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพค่ะ โดยรัฐบาลกัมพูชาประกาศไว้ทุกข์และงดกิจกรรมรื่นเริงทุกชนิดเป็นเวลา1 สัปดาห์ ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมามีพิธีถวายการไว้อาลัยพระศพของสมเด็จพระนโรดมศรีหนุตลอดคืนที่บริเวณหน้าพระราชวังเขมรินทร์ในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาโดยมีชาวกัมพูชาหลายหมื่นคนเดินทางมาที่กรุงพนมเปญเพื่อร่วมพระราชพิธีในครั้งนี้นะคะ ซึ่งชาวกัมพูชาทุกคนต่างต้องการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการถวายความไว้อาลัย ให้แก่อดีตกษัตริย์ที่พวกเขายกย่องให้เป็นบิดาแห่งกัมพูชาค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะกลับมาช่วงสุดท้ายช่วงหน้าเป็นช่วงฟ้องด้วยภาพค่ะ ค่ะกลับมาช่วงนี้เป็นช่วงฟ้องด้วยภาพนะคะวันนี้มีเรื่องราวร้องเรียนมาไกลหน่อยนะคะมาจากจังหวัดกำแพงเพชรเป็นชาวหมู่บ้านคลองยางนาไร่เดียวนะคะตำบลวังแขมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะมาบอกว่าถนนเรียบคลองชลประทานตรงคลองยางนาไร่เดียวนะคะตรงนั้นเป็นถนนลูกรังระยะทางประมาณ300 เมตรนะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะด้วยความที่เป็นลูกรังนะคะก็ถนนทรุดคันคลองโรงคันคลองนะคะเนื่องจากน้ำในคลองชลประทานเอ่อล้นช่วงนี้ก็ประกอบกับ ฝนตกชุกด้วยก็เลยทำให้ถนนอุ้มน้ำไม่ไหวดินบางส่วนของถนนก็เลยไหลลงคลอง ผิวถนนเองนะคะก็เป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทางเลยนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่นั่นนะคะเพราะเขาต้องใช้เส้นทางนี้สัญจรยังไม่นับรถนักเรียนที่วิ่งผ่านเส้นทางนี้ทุกวันเป็นอันตรายไม่สามารถวิ่งสวนทางกันได้ไปพูดคุยกับตัวแทนของชาวบ้านที่นั่นที่เดือดร้อนนะคะคุณวิไลพรสิริพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิไลพรคะ
เขาจะคุยกับเรา
คุณวิไลพรได้ยินดิฉันไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ มีปัญหาเรื่องของถนนหนทางที่นั่นใช่ไหมคะอยู่ตรงช่วงไหนยังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็แบบ ถนนมันพังลงไปแล้วก็ ทางอบต.เขาก็ยื่นเรื่องไปแล้วเป็นเวลาเกือบปีแล้วก็ยังไม่มาทำให้เลยแล้วก็เนี่ย
อืมค่ะ
จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวอีกแล้ว ถ้ารถสวนกันหรืออะไรก็
ค่ะ
คงจะตกคลองอ่ะ
ค่ะ
ทางมันก็แคบลงบางครั้งนี่มันใกล้เสาไฟแค่4 เมตรอย่างเงี้ยรถมันก็สวนกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะเป็นช่วง
มันก็พังไปเรื่อยๆตั้งแต่ เมื่อน้ำท่วมปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะเป็นจุดตรงระหว่างตรงไหนไปถึงตรงไหนคะตรงคลองชลประทานเลียบคลองใช่ไหมคะ
อ๋อเลียบคลองเข้ามาประมาณ2 กิโล จะถึงตรงที่เสียหายเนี่ย
ค่ะ ค่ะเห็นจุดที่เสียหายนี่คือว่า น้ำตรงตลิ่งจากคลองเนี่ยนะคะซาะใช่ไหมคะ
น้ำในคลองเนี่ยมันยุบลงไปใช่ไหมแบบน้ำท่วมมันก็จะปิดคลองพอน้ำยุบฝนตกหนักถนนมันก็ลูกรังมันก็สไลด์พังลงไปหมดเลยเนี่ยตอนที่เห็นหญ้านี่คือหญ้าเริ่มขึ้นนะตั้งแต่ตอนแรกๆก็พังลงนะพังลงในคลองหมดเลยแล้วก็แจ้งไปร้องเรียนไปอบต.ร้องเรียนไปไงก็บอกรับปากแล้วก็จะมาทำจนปีกว่าแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ อืม ค่ะโอ้ปีกว่าแล้วใช่ไหมคะที่เป็นอย่างนี้
ค่ะค่ะถ้าพศ
ค่ะ
มันเป็นตั้งแต่กันสิงหากันยาปีพศ54อ่ะ
ค่ะปีที่แล้ว
นี่ 55จะสิ้นปียังไม่มาจัดการเลย
จ้ะทีนี้คุณวิไลพรคะดูไปสำรวจตรงนี้เนี่ยตอนนี้มันทรุดแล้วก็กัดเซาะเข้ามาถึงเลนตรงกลางเลยไหมคะเนี่ยดูจากสภาพถนนแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ถ้าแบบว่าถ้ารถสวนกันนะรถบรรทุกแบบอ้อยหรือบรรทุกรถเกี่ยวรถอะไรทางที่นี้จะวิ่งเยอะ
ค่ะ
รถสวนกันนี่ไม่ได้เลยต้องจอดคันหนึ่งถ้าไม่จอดนะสวนติดเนี่ยรถหงายลงคลองแน่เคยมีรถอีโก้งแน่ตกลงไป
อ๋อไม่ได้เลย เผลอๆตกลง ค่ะเคยมีอุบัติเหตุไหมคะ
มีเคยมีอุบัติเหตุแต่ไม่ได้เก็บรูปไว้
หมายความว่ารถเนี่ย
คือรถทุกข้าวทุกอะไรเงี้ยมันอันตรายทางล่างมันซ้อนลึกแล้วนะ
ค่ะเห็นจากสภาพน่ากลัวค่ะ
ในภาพทางล่างมันซ้อนลึกแล้ว
ค่ะน่ากลัวค่ะ
ตอนนี้ปีนี้ยังดีโชคดีว่าฝนไม่หนักขนาดคงจะเกือบขาดไปแล้วแหละ
ค่ะอย่างนี้นะคะคุณวิไลพรคะดิฉันทางทีมงานประสานไปพูดคุยกับทาง ชลประทานนะคะไปคุยกับท่านหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำแล้วก็บำรุงรักษาที่3ตรงวังยางนะคะโครงการชลประทานกำแพงเพชรคุณนพณฤพลคล้ายมณีอยู่ในสายด้วยนะคะสวัสดีค่ะหัวหน้าคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะหัวหน้าคะ
ก็จะคุยกับหัวหน้านะ
คุณนฤพลคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะตกลงตอนนี้ได้เข้าไปดูปัญหาที่ตรงถนนเลียบคลองชลประทานคลองยางนะคะตรงนั้นน้ำมันเซาะแล้วก็ถนนเนี่ย
คุยกับเรานะคุยกับเรา
พังนะคะพังไปอะค่ะคุณนฤพลได้ยินเสียงดิฉันไหมคะ
อ๋อพอได้ยินครับ
ค่ะได้เข้าไปดูแล้วได้เบื้องต้นได้เข้าไปแก้ไขบ้างหรือยังคะ
อ๋อ ครับได้รับรายงานแล้วก็เข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้วฮะก็ ทำตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรายงานจัดเข้าแผนงานซ่อม โครงการเข้างบประมาณปี56นะครับ
อ๋อต้องรองบประมาณปี56ตอนนี้ก็เข้าแล้วใช่ไหมคะหลังตุลามาแล้วหรือว่ารอหลัง31 ตุลา
ครับผม ใช่ฮะ ใช่ฮะงบประมาณเริ่มตุลานะฮะเดี๋ยวก็คง
ค่ะ
ช่วงตุลาพฤศจิกายนนี้ก็จะคงกรมคงจะจัดแผนมาให้
ค่ะไปสำรวจดูหรือยังคะว่าพังตรงจุดไหนยังไงบ้างคะ
สำรวจมานะฮะ3 จุดฮะมันมีอยู่3 จุดนะฮะ
ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่รายงานมาแล้วก็ไปดูมาเขาประเมินคร่าวๆมา
ค่ะ ค่ะแล้วพังเยอะดูจากภาพนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ ค่ะเป็นเพราะสาเหตุอะไรคะ
กระแสน้ำช่วง ก็กระแสน้ำช่วง ที่ส่งน้ำที่ผ่านมา
ค่ะมันกัดเซาะใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วจะเข้าไปดำเนินการได้เมื่อไหร่ยังไงคะ
คาดว่าหลังจากงบประมาณมาน่าจะประ
เสียงได้นิด
มาณคาดว่าหลังจากงบประมาณมาน่าจะประ
เสียงได้นิด
มาณ ต้นปีครับประมาณธันวามกราครับ
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ดิฉันอยู่กับสายของตัวแทนชาวบ้านที่นั่นด้วยคุณวิไลพรนะคะบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยตอนนี้ที่ช่วงที่ผ่านมานะคะ
ครับ
อยากจะให้แก้เบื้องต้นยังไงก่อนไหมคะคุณวิไลพรบอกได้เลยนะคะ
อยากเร่งซ่อมก่อนมันฤดูเก็บเกี่ยวอ้อยกับข้าวเนี่ยค่ะเพราะรถอ้อยเนี่ยวิ่งเนี่ยมาอันตรายมากๆเลย
อ๋อ
พฤศจิกาเนี่ยโรงงานจะเปิดแล้ว แล้วทำไมไม่ทำงบเร่งด่วนให้ไวๆหน่อยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
มันก็เป็นเวลาตั้งปีกว่าแล้ว
ฮะ เออ งั้นเดี๋ยวเร่งด่วนก็เดี๋ยวจะแจ้งโครงการของงบเร่งด่วนเอาพวกเอาไม้ยูคาอะไรไปตอกแล้วก็เอาชั่วคราวก่อนนะอาจจะคงต้องทำอย่างนั้นนะ
ค่ะไม่
ต้องทำงบเร่งด่วนก่อนแล้วก็ลาดยางก็ไม่ได้สักทีเส้นนี้ว่าติดกรมชลประทานไม่ยอมให้ทาง
ค่ะ
อะไร มาทำเลย
อืม
ทาง
ค่ะ
อ๋อ
อบตทาง
ถ้าทางอบตมีงบลาดยางส่วนมากก็จะขอมาแต่จะขอมาเป็นทีละขยักนะฮะถ้างบอบต
เขาบอกว่าติดกรมชลประทานว่าไม่ให้เขาก็อ้างงั้น เราก็บอกเอ๊ะเส้นทาง
ส่วนมากให้ตลอด
ได้ลาดยางหมด
ก็เขาก็ทำมาเรื่อยนะ
ค่ะ ค่ะจริงๆติด
แต่เส้นนี้ยังไม่ได้ทำเลยนอกจาก
อ๋อใช่ครับ
13นาไร่เดียวถึงหมู่3คลองยางอะหมู่3บางยางอะยังไม่ได้เลยเส้นนี้
คง ก็ ส่วนมากที่เขาทำเขาขอก็ต้องบ่อทองอะไรไปนั่นนะฮะอย่างที่เขาขอมา
เส้นนี้ก็ขอมานานแล้วแล้วก็เรื่องถนนหนทางนี่ไม่มีการพัฒนาเลย
ครับ
และนี่ถ้าฝนตกหนักๆอีกปีนี้ก็คงจะหายไปละเส้นนี้เหลือครึ่งซีกนะ
อืม
เราก็ลองเรียนกันไปนานก็คุยกันกับอบตตั้งนานแล้วบอกทำเรื่องแล้วแต่เขาไม่ยอมมาทำสักทีอย่างเงี้ย
ค่ะ
จริงๆต้องมีงบเรื่องเร่งด่วนให้หน่อยนะคะชาวบ้านเดือดร้อนมากๆ
ครับ ยังไงเดี๋ยวเอางบเร่งด่วนเอาแก้ชั่วคราวให้ก่อนนะ
ทำให้แบบว่าทันฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยหน่อยเพราะรถมันหนักอ่ะ
ครับ
มันจะอันตรายนะพังไปเยอะนะตรงเป็นหญ้าเมื่อก่อนเป็นทางอ่ะ เป็นทางนะตรงเป็นหญ้าเนี่ยเป็นทางไปอีกครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วมันสไลด์ลงไปหมดเนี่ย
ค่ะคุณวิไลพรจากภาพที่เห็นนะคุณนฤพลด้วยนะคะ
ครับผม
ฝั่งที่ซ้ายมือจากภาพเนี่ยที่เป็นกอหญ้าเขียวๆกินเลนถนนมาเนี่ยจะกินแต่ก่อนนี้คือถนนใช่ไหมคะ
ถนนอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
โอ้โหนี่กินไปเกือบครึ่งเลนทีนี้คุณนฤพลหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำแล้วก็บำรุงรักษาจากชลประทานเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะแก้เบื้องต้นไปก่อนใช่ไหมคะ
เปิดเสียงฟังดิฟังได้เลย
ครับผม
ค่ะแต่ว่าระยะยาวดูจากสภาพถนนแล้ว ตามงบประมาณก็คือน่าจะมีการทำเป็นลาดยางให้เรียบร้อย ในอนาคตใช่ไหมคะ
ครับผม
น่าจะเป็นลาดยางให้เราได้แล้วเพราะว่า ก็ร้องเรียนกันมานานแล้วเส้นเนี้ยเส้นอื่นเส้นอะไรเขาครบหมดเส้นนี้มันทำไมมันยากเย็นจัง
ค่ะ หมู่บ้านตรงนั้น
ร้องเรียนไปตรงไหนก็บอกติดกรมชลประทานไม่ยอมให้ทำเราก็งง
ค่ะ ค่ะคนก็อยู่เยอะในตรงคลองยางนาไร่เดียวตรงวังแขมมันใช่ไหมคะ
นาไร่เดียวแล้วก็ผ่านหมู่3วังแขมแล้วก็ไปทะลุหมู่3 วังยางค่ะแต่เส้นนี้มันจะเดินกันเยอะเพราะเป็นเส้นเลียบคลอง
ค่ะ ทาง
รถนักเรียนรถอะไรต้องผ่าน
ค่ะ ค่ะ อย่างน้อยๆไอ้ช่วงระหว่างก่อสร้างเนี่ยนะคะคุณนฤพล
ครับผม
เป็นไปได้ไหมคะว่าจะปักป้ายแจ้งจุดที่มันเป็นอันตรายจุดเสี่ยงที่จะตกลงไปอะค่ะ
เอาพอได้ครับเดี๋ยว จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการให้ครับ
ค่ะ
ช่วยดูให้ทันฤดูเก็บเกี่ยวหน่อยนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะต้องขอบคุณทั้งสองท่าน
มันลำบากมากเกิดกลางคืนเนี่ยรถเนี่ยสวนกันเนี่ยมันยังไงก็ต้องล่วงลงคลองแน่
ลำบาก ค่ะ ค่ะ
อีกจุดหนึ่งมันติดเสาไฟฟ้าไง
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีทางเลี่ยงไปทางไหนได้มันก็ต้องจอดเลี่ยงกันน่ะ
ค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ คุณวิไลพร นะคะขอบคุณค่ะคุณนฤพลด้วย
ค่ะค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณนิพนธ์มากนะคะ
ค่ะ
ให้เร่งด่วนให้ค่ะชาวบ้านเดือดร้อนมากค่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวดำเนินการนะครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เร่งด่วนจริงๆนะคะเพราะว่าไม่ทำเนี่ยก็ไม่แน่นะคะอาจจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้นได้ก็ป้องกันไว้ดีกว่าอย่ารอให้ถึงตรงจุดนั้นนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆก็เรียบร้อยแล้วนะคะตรงถนนเลียบคลองชลประทานคลองยางนาไร่เดียวตรงวังแขมคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเดี๋ยวทางกรมชลประทานเขาก็จะเข้าไปนะคะเบื้องต้นเดี๋ยวทำให้ ขับขี่สัญจรชั่วคราวได้ก่อนระยะยาวก็จะทำเป็นถนนที่มีการของงบประมาณปีนี้แล้วด้วยนะคะปี56แล้วก็จะเป็นงบเร่งด่วนในการเข้าไปแก้ไขด้วยท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตามในประเทศไทยเจอปัญหาแบบนี้สามารถส่งเรื่องราวแบบนี้ทั้งเป็นภาพแล้วก็เป็นคลิปเป็นเสียงมาด้วยยิ่งดีนะคะครบครันมาฟ้องด้วยภาพกันนะคะมาช่วยกันแก้ช่วยกันหาทางออกนะคะในรายการลุงแจ่มออนแอร์วันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ท่านผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวเข้ามาได้ทั้งเรื่องที่เดือดเนื้อร้อนใจในบ้านนอกบ้านนะคะรวมทั้งอยากจะมาพูดคุยกันสดๆในรายการแบบนี้โทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์โทรที่ปรากฏที่หน้าจอณขณะนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะสวัสดีค่ะ